เอาละครับมาพบกับผมช่อง Darkzeroku อีกครั้งนะครับกับนิยายเรื่องสัประยุทธ์ทะลุฟ้าดำเนินมาถึงเล่มที่ สามสิบหก ในบทที่ เจ็ด นะครับความเดิมจากตอนที่แล้วเซียวเหยียนก็ไปช่วยอ่าเขาเรียกอะไรหัวหน้า หัวหน้าพรรคของอ่าในบึงนพยมมานะครับแล้วก็กำลังเกิดการปะทะกันขึ้นนะครับเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปไปติดตามรับฟังกันต่อได้เลยนะครับ บทที่เจ็ด คาถาศักดิ์สิทธิ์นพยม ได้ยินเสียงโกรธเกรี้ยวที่ถ่ายทอดมาจากบนท้องฟ้าเซียวเหยียนค่อยๆถอนเก็บกำปั้นแต่ฝ่าเท้าสองข้างยังคงกระทืบพื้นบนล่างเย่าเซียน เย่าเซี่ยวเทียนไม่มียั้งพลังแห่งไฟวิเศษเอิบอาบฝ่าเท้าพอได้หยุดนิ่งบนตำแหน่งจุดตายของนาคีใต้พิภพหากโดนจู่โจมใส่ต่อให้หมอนี่เป็นผู้แกร่งกล้าระดับเทพยุทธก็มิอาจทานทนเงยหน้าขึ้นมาเซียวเหยียนแหงนมองนภาอากาศเพียงเห็นคนบนนั้นดาดาดด้วยผู้แกร่งกล้าของเผ่านาคีใต้พิภพแต่ละคนจ้องเขม็งมาที่เขาด้วยแววตาขุ่นขึงไม่ว่าอย่างไรเผ่านาคีใต้พิภพก็เป็นหนึ่งในสามเผ่าใหญ่ของโลกสัตว์อสูรยามนี้ไม่เพียงมีคนลักลอบเข้ามายังทุบตีประมุขเผ่าของเขาอย่างทารุณอีกด้วยเปลี่ยนเป็นใครก็ไม่อาจอดกลั้น เด็กน้อยเจ้าเป็นใครกันบังอาจมาสร้างความวุ่นวายในเผ่านาคีใต้พิภพของเรา กลางเวหาผู้สูงวัยคนหนึ่งที่มีงูพิษสีแดงขดตัวเกาะอยู่บนไหล่ เหม็นมองเซียวเหยียนพลางตะคอกถามเสียงเย็นขณะตะคอกแววตาเขาเหลือบมองงูยักษ์สีดำใต้ฝ่าเท้ามนุษย์ยักษ์สีทองร่างจำแลงของเซียวเหยียนนั้นยามนั้นหัวใจหดเกร็งเล็กน้อยเขานึกไม่ถึงด้วยพลังฝีมือของเย่าเซี่ยวเทียนยังถูกเจ้าหนุ่มไม่รู้หัวนอนปลายเท้าคนนี้กำราบจนกลายเป็นสภาพนี้ได้ ไม่ว่ามันจะเป็นใครมาจากไหนวันนี้ก็ต้องสกัดมันไว้ให้ได้หาไม่เรื่องนี้แพร่พรายออกไปเผ่านาคีใต้พิภพเรายังจะมีที่ยืนบนโลกสัตว์อสูรอีกหรือด้านข้างผู้สูงวัยคนนั้นผู้สูงวัยผมเทาอีกคนตะคอกเสียงขุ่น หน่วยอสรพิษบาดาลจับคนผู้นี้ผู้สูงวัยผมเทาตวาดสั่งรับบัญชาได้ยินคำสั่งของผู้สูงวัยห้วงพสุธาอากาศผืนนี้พลันมีเสียงขานรับประสานดังตามด้วยเสียงท้าลมหอบใหญ่เงาคนในชุดเกราะรูปงูนับไม่ถ้วนเหินปราดมาจากแต่ละมุมของยอดเขาเพียงวูบวาบไม่กี่คราก็ปรากฏขึ้นรอบกายเซียวเหยียนกลิ่นอายมากมายปิดล้อมเขาไว้อย่างหนาแน่น ขุมกำลังของเผ่านี้ไม่ธรรมดาดังคาดหน่วยอสรพิษบาดาเหล่านี้แต่ละคนมีกลิ่นอายแกร่งกร้าว หนำซ้ำยามเคลื่อนไหวยังพร้อมเพรียงไร้ที่ติเซียวเหยียนกวาดตาสำรวจหน่วยอสรพิษบาดาลเกือบร้อยคนที่ห้อมล้อมโดยรอบอดตื่นตะลึงไม่ได้กองกำลังที่เก่งกาจอาถรรพ์เช่นนี้ต่อให้เป็นภาคีวังเวหนก็ยังไม่เคยมีเปรี้ยงระหว่างเซียวเหยียนนึกอัศจรรย์ใจเย่าเซียวเทียนที่ถูกเขาเหยียบอยู่ใต้ฝ่าเท้าจู่ๆระเบิดปานยุทธสุดฤทธิ์ดิ้นหลุดจากพันธนาการของเซียวเหยียนเหินปราดขึ้นฟ้าอย่างทุลักทุเลดวงตาแดงฉานจ้องมองเซียวเหยียนประกาศด้วยเสียงเข็นเขี้ยวว่า ผู้อาวุโสทั้งหมดรับคำสั่งจัดตั้งค่ายกลหมื่นนาคีสังหารเจ้าคนผู้นี้ได้ยินเสียงกล้าวเกลี้ยวของเย่าเซียวเทียนผู้อาวุโสทั้งหลายบนฟ้าต่างผงะงันเล็กน้อยตามด้วยประสานเสียงรับคำทันใดนั้นเสียงท้าลมหลายสายแพร่ดังผู้อาวุโสที่พลังฝีมือกล้าแข็งเหล่านี้กระจายตัวบนเวหาประกอบเป็นค่ายกลพิลึกพิลั่นโอบล้อมเซียวเหยียนไว้ตรงกลาง เห็นผู้อาวุโสเหล่านี้ออกโรงเซียวเหยียนมุ่นคิ้วเล็กน้อยบุรุษชาตรียากต้านฝูงอันธพาลที่นี่เป็นรังใหญ่ของเผ่านาคีใต้พิภพลำพังเขาแค่คนเดียวใครจะต่อกรการหมุนเวียนโจมตีเช่นนี้น่าจะยุ่งยากเอาการอย่างไรเย่าเซี่ยวเทียนคนนี้ก็เป็นผู้สูงวัยที่มีงูและยังใดเย่าเซี่ยวเทียนและผู้สูงวัยที่มีงูแดงพาดไหล่คนนั้นก็เป็นผู้แก่งกล้าระดับเทพยุทธขนาดแท้ ผู้นำหมู่บ้านทุกท่านวันนี้เชิญพวกท่านกลับไปก่อนเรื่องของนี่เราประมุขเผ่าจะคลี่คลายด้วยตนเองปิดล้อมเซียวเหยียนเสร็จสรรพเซาเย่าเซียวเทียนดวงตาวาวโรจน์พลังหันไปบอกบรรดาผู้นำหมู่บ้านที่อยู่ไม่ไกลออกไปเหล่านั้นพอฟังพวกผู้นำหมู่บ้านลีลอเล็กน้อยทว่าไม่กล้าฝ่าฝืนคำสั่งของประมุขเผ่าจึงทยอยผงกศีรษะตระเตรียมล่าถอย เฮ้อเย่าเซียวเทียนเจ้าไล่คนเหล่านี้กลับไปเพราะอยากกำจัดข้าอย่างลับๆอีกครั้งใช่หรือไม่ เย่าเซียวเทียนเพิ่งขาดคำเสียงหัวเราะเหยียบเย็นพลันแพร่ดังมาจากในเหวลึกตามด้วยเงาร่างสายหนึ่งโถงปราดมาสุดท้ายเผยโฉมกลางเวหา เงาคนที่โผล่มาแน่นอนก็คือเยาหมิงที่เซียวเหยียนช่วยออกมาจากบึงนพยมแต่เยาหมิงในเวลานี้ร่างกายกลับไม่ได้ผอมแห้งเช่นก่อนหน้าแต่สูงใหญ่ขึ้นอักโขใบหน้าแม้ดำเมี่ยมอยู่บ้างแต่แววตาวิบวับกลับสะท้อนกลิ่นอายดุร้ายแลเห็นเยาหมิงมีใบหน้าคลับคล้ายเยาเซียวเทียนหลายส่วนสมาชิกเผ่านาคีใต้พิภพในที่นี้ต่างตะลึงงันอึดใจให้หลังค่อยมีผู้อาวุโสบางคนโผงอุทานอย่างไม่อยากเชื่อท่านประมุขเยาหมิงเป็นไปได้อย่างไรท่านมรณกรรมเพราะถูกธาตุไฟเข้าแทรกเพราะฝึกวิชาไปแล้วไม่ใช่เหรอ ท่านประมุขเยาหมิงเหรอ ทายว่าเป็นพี่ชายแท้ๆของประมุขเซียวเทียนหรือก็คือประมุขเผ่าคนก่อนแต่ตอนนั้นประมุขเซียวเทียนบอกเขาว่าบอกเราว่าเขาเสียชีวิตเพราะธาตุไฟเข้าแทรกขณะฝึกวิชาหายสาบสูญไปหลายร้อยปีแล้วไฉนวันนี้ปรากฏตัวอีกล่ะได้ยินเสียงซุบซิบเซ็งแซ่เยาเซียวเทียนหนังหน้ากระตุกทันใดรอบสบตากับผู้สูงวัยที่มีงูแดงพาดไหล่คนนั้นแวบหนึ่งก่อนตวัดเสียงตะคอกเงียบทุกคนอย่าไปฟังวาจาพกลมของมันคนผู้นี้ต้องเป็นพวกเดียวกับเจ้าหนุ่มนั่นจงใจแปลงโฉมเป็นพี่ใหญ่ของข้าหมายสร้างความวุ่นวายในเผ่าเราผู้โสทุกท่านยังไม่รีบขับเคลื่อนค่ายกลฆ่ามันทั้งคู่อีกพอฟังผู้โสเหล่านั้นสะดุ้งเล็กน้อยท่าทีกลับลังเลฮ่าฮ่าฮ่าเยาเซียวเทียนอย่าร้อนใจข้าปิดปากผู้อื่นถึงเพียงนี้เลยเหรอ เย่าหมิงแหงนหน้าหัวเราะจากนั้นเลื่อนสายตาไปที่ผู้อาวุโสหลายคนผู้อาวุโสเซียนผู้อาวุโสหมิงผู้อาวุโสหลิวปีนั้นพวกเจ้าคือคนที่ใกล้ชิดกับข้ามากที่สุดหรือพวกเจ้าจะจำข้าไม่ได้แล้วได้ยินเสียงรั่นหัวเราะของเยาหมิงผู้สูงวัยผมงอกขาวสามคนนั้นกวาดตาสำรวจบนร่างเยาหมิงบนหน้าเริ่มฉายแววตื่นเต้นกล่าวว่าเหมือนจะเป็นประมุขเยาหมิงจริงๆกลิ่นอายของเขาพวกเราสามคนคุ้นเคยกว่าใครหมิงฉางพวกเจ้าสามคนอย่าได้คิดสั่นคลอนจิตใจคนผู้หนึ่งเผ่ามาคีใต้พิภพก่อนนี้ ตอนนี้ประมุขเผ่าคือเย่าเซียวเทียนพวกเจ้าแสดงท่าทีเช่นนี้หรือจะคิดก่อกบฏกัน ผู้สูงวัยที่มีงูแดงพาดไหล่คนนั้นถลึงมองผู้อาวุโสทั้งสามด้วยสายตาเย็นเฉียบขนาดตวาดกล่าวเสียงกร้าว ผู้อาวุโสใหญ่นี่เป็นท่านประมุขเยาหมิงจริงๆในเรื่องราวต้องมีความเข้าใจผิดอันใดเป็นแน่ผู้อาวุโสสามคนนั้นกล่าวเสียงร้อนรนไม่มีอันใดเข้าใจผิดทั้งสิ้นปีนั้นข้าถูกผู้อาวุโสใหญ่กับน้องชายตัวดีคนนี้รับรอบทำร้ายให้บาดเจ็บและจับขังไว้ใต้บึงนพยมวันนี้หาไม่เพราะมีคนช่วยออกมาเกรงว่าต้องถูกจองจำในนั้นชั่วชีวิตพวกมันสองคนเห็นข้าเป็นอิสระย่อมร้อนใจอยากฆ่าปิดปากเป็นธรรมดาเยาหมิงหัวเราะชืดชาก่อนกล่าว ว่าอะไรนะคำพูดของเยาหมิงประหนึ่งฟ้าฟาดยังไม่ต้องสงสัยสถานสะเทือนถึงรูหูทุกผู้คนพลันสายตาทั้งหมดพุ่งไปที่เยาเซียวเทียนกับผู้อาวุโสใหญ่เป็นจุดเดียว ผู้อาวุโสใหญ่ที่ท่านประมุขเยาหมิงกล่าวเป็นความจริงหรือไม่ยามนั้นมีผู้อาวุโสบางคนโผงถามเสียงขุ่นคนผู้นี้เป็นตัวปลอมวาจาเขากล่าวพวกเจ้าก็เชื่อถืองั้นเหรอผู้อาวุโสใหญ่ตะคอกด้วยเสียงสีหน้าทะมึงทึงตามด้วยสะบัดแขนเสื้อกล่าวเสียงเยียบเย็นเมื่อเป็นเช่นนี้เราผู้เฒ่าก็จะออกโรงฆ่ากุมเจ้ามาเค้นถามด้วยตนเองมอบความจริงให้กับทุกคนในที่นี้ผู้อาวุโสใหญ่กล่าวจบร่างหายวับปรากฏขึ้นอีกครั้งคือเบื้องหน้าเยาหมิงฝ่ามือเหี่ยวแย่งคู่หนึ่งเหี่ยวย่นคู่หนึ่งยามนี้เปลี่ยนเป็นสีดำสนิทกลิ่นสาบอวนตลบรุนแรงหัดพิษใบไม้แห้ง ผู้อาวุโสใหญ่ความเร็วในการฆ่าปิดปากของเจ้าเนี่ยรวบรัดฉับไวจริงๆผู้อาวุโสใหญ่เพิ่งงื้อมือเสียงหัวเราะดังสนั่นขึ้นจากเบื้องล่างตามด้วยแสงทองสว่างวาบเงาคนสีอัมพันขนาดมโหฬารโผล่พรวดบังหน้าเยาหมิงแสงทองสาดทะลักต้านรับฝ่ามือผู้อาวุโสใหญ่ตั้งสองฝ่ายกระทบพายุพลังงานซัดตลบสะเทือนภูเขาลูกหนึ่งด้านล่างแตกเป็นเสี่ยงฝ่ามือถูกกระแทกหนักหน่วงผู้อาวุโสใหญ่เซถอยสองก้าวซ้อนสายตาเครียดขรึมมองดูเงาคนสีอัมพันที่ยืนตระหง่าบดบังเยาหมิงพวกนั้นบนหน้าฉายฉาบด้วยความดุร้ายเด็กน้อยนี่เจ้ากำลังล้นหาที่ตาย ฮึผู้อาวุโสใหญ่เจ้าหุนหันเกินไปแล้วเยาหมิงย่างเท้าออกหนึ่งก้าวสายตาเย็นชาจ้องมองผู้อาวุโสใหญ่พรานพลั่นอ้าปากกว้างสายแสงสีดำสายหนึ่งพุ่งพรวดกลายเป็นคทาสีดำยาวประมาณห้าฟุตอันหนึ่งปรากฏขึ้นบนฝ่ามือคทาเป็นสีดำล้วนตรงส่วนหัวประกอบขึ้นจากงูพิษสีดำเลื้อยรัดกันสองตัวและระหว่างงูทั้งสองยังประดับด้วยเม็ดกลมสีดำขนาดเท่ากำปั้นเม็ดหนึ่งประกายหนาวเย็นจางๆ ผู้อาวุโสทุกท่านยังจำสิ่งนี้ได้หรือไม่ คาถาศักดิ์สิทธิ์นพยมถึงกับเป็นคาถาศักดิ์สิทธิ์นพยมที่หายสาบสูญไปนับร้อยปีแล้วงั้นเหรอนี่มันอาวุธประจำตัวของท่านประมุขเผ่านี่แลเห็นคาถาสีดำนั้นผู้อาวุโสทั้งหมดบนเกาะนภาต่างสีหน้าแปรเปลี่ยนตามด้วยแววตาร้อนแรงจากบนคาถานั้นพวกเขารู้สึกได้ถึงฤทธานุภาพแห่งสายโลหิตเราขานสืบต่อกันว่าในตางูคาถาศักดิ์สิทธิ์นพยมนั้นมีสายโลหิตของเผ่านาคีใต้พิภพที่บริสุทธิ์เข้มข้นที่สุดข้าตอนนี้ในเผ่าสามารถครอบครองสายโลหิตเหล่านี้ไม่ต้องสงสัยเลยว่าจะลดระดับความขาดแคลนสายโลหิตได้มากมายปานใด มิน่าข้าหาจนทั่วก็ไม่เจอคาถาศักดิ์สิทธิ์นพยมที่แท้ถูกเจ้าตัวบัดซบนี่กลืนลงท้องเย่าเซี่ยวเทียนมองดูเยาหมิงที่สีหน้าเครียดจัดกำปั้นหมีบแน่นผู้อาวุโสทุกท่านไม่ว่าเรื่องใดล้วนไม่อาจฟังความข้างเดียวช่วงหลายปีที่ผ่านมาเผ่านาคีใต้พิภพเป็นเช่นไรทุกท่านคงชัดแจ้งดีต่อให้เยาหมิงคนนี้คือประมุขเผ่าคนก่อนแต่อย่างไรก็เป็นอดีตไปแล้วถ้าเขายอมมอบคาถาศักดิ์สิทธิ์ออกมาภายหน้าเผ่านาคีใต้พิภพเราก็จะมีเก้าอี้ให้เขาตัวหนึ่งผู้อาวุโสใหญ่ถลึงตาใส่เซียวเหยียนแวบหนึ่งจากนั้นกล่าวเสียงดังจริงด้วยท่านประมุขเยาหมิงท่านก็มอบคาถาศักดิ์สิทธิ์ให้กับท่านประมุขเซียวเทียนเถอะผู้อาวุโสบางส่วนเริ่มกล่าวขึ้นบ้างพวกเขาล้วนเป็นคนสนิทของเยาเซียวเทียนเวลานี้ย่อมทราบดีว่าควรอยู่ข้างใดได้ฟังเช่นนั้นเยาหมิงกลับหัวเราะ ผู้อาวุโสใหญ่กล่าวผิดแล้วผู้ใดถือครองคาถาศักดิ์สิทธิ์นพยมผู้นั้นก็คือประมุขของเผ่านาคีใต้พิภพนี่เป็นกฎเหล็กที่ตกทอดกันมาทุกยุคทุกสมัยตอนนั้นที่เยาเซียวเทียนดำรงตำแหน่งประมุขเผ่าเป็นเพียงแผนชั่วคราวเท่านั้นและพวกเจ้ายังให้คำมั่นอีกว่าถ้าท่านประมุขเยาหมิงปรากฏตัวจะส่งมอบตำแหน่งประมุขคืนให้เขาสามผู้อาวุโสที่ถูกเยาหมิงขานชื่อเมื่อคู่สบตากันแวบหนึ่งก่อนกล่าวพวกเขาหาใช่ชนชั้นไร้สมองยอมคาดเดาได้ถึงความจริงบางอย่าง ผู้อาวุโสทั้งสามกล่าวได้ไม่เลวในกลุ่มผู้อาวุโสทั้งหมดชัดเจนว่ามีหลายคนที่สนับสนุนเยาหมิงฉะนั้นยามนี้จึงมีเสียงเห็นพ้องดังขึ้น พวกบัดซบอย่าอยู่เลยได้ยินประโยคนี้เยาเซี่ยวเทียนและผู้อาวุโสใหญ่ปั้นหน้าอำมหิตบรรจบสายตากันแวบหนึ่งตามด้วยถลันออกแทบจะพร้อมกันวูบเดียวก็โผล่ขึ้นเบื้องหน้าเซียวเหยียนพลังลมสุดสะพรึงสาดซับไปที่ฝ่ายหลังอย่างโหดเหี้ยมดูท่าพวกเขาต้องการกำจัดเซียวเหยียนและเยาหมิงด้วยวิธีอันรวบลัดมีเพียงกระทำเช่นนี้จึงกอบกู้สถานการณ์ได้สองเทพยุทธออกโรงในเวลาเดียวกันพลานุภาพสถานฟ้าสะเทือนดินเห็นเยาเซี่ยวเทียนกับผู้อาวุโสใหญ่ลงมือพร้อมพรักเซียวเหยียนนึกเครียดในใจคนหนึ่งคือเทพยุทธหนึ่งดาวระยะกลางคนหนึ่งคือเทพยุทธหนึ่งดาวระยะปลายภายใต้การร่วมแรงประสานกำลังอานุภาพย่อมน่ากลัวสุดประมาณหากย่ามใจไปดูแคลนจะนำมาซึ่งวิบัติภัยร้ายแรงแน่นอน ทั้งสองท่านรุ่นร้อนรนลานอย่างเอิกกระเริกเช่นนี้ใครต่อใครคงทราบแล้วว่าพวกท่านคิดจะทำสิ่งใดเซียวเหยียนกระตุกกายวูบสำแดงร่างอมฤตถึงขีดสูงสุดเรือนร่างเดิมก็ใหญ่โตยิ่งพองขยายมากขึ้นกระทั่งสูงตั้งงาถึงเก้าสิบเก้าฟุตเส้นแสงสีทองอร่ามวิ่งวนบนผิวกายสุดท้ายค่อยๆกลายเป็นสีทองเข้มยามเคลื่อนขยับมีเสียงฟ้าร้องก้องดังออกมาจากรูขุมขนยันตระกูลปรากฏสำแดงร่างอมฤตเต็มพิกัดเซียวเหยียนกลับยังไม่พอใจพลันประสานท่ามือฉับไวยันตระกูลอันลี้ลับพิสดารผุดขึ้นระหว่างคิ้วอย่างรวดเร็วและชั่วขณะที่ยันตระกูลปรากฏกลิ่นอายเซียวเหยียนโหมทวีอย่างดุเดือดท่ามกลางสายตาตื่นตระหนกของพวกเยาเซี่ยวเทียนสองคนแทบจะทะลุถึงระดับเทพยุทธหนึ่งดาวระยะปลายในพริบตาถึงขั้นยังเหนือกว่าผู้อาวุโสใหญ่ขุมหนึ่ง เจ้าหมอนี่ใช้ออกด้วยศาสตร์ลับชนิดใดพลังฝีมือสูงขึ้นมากมายเช่นนี้นี่ต่อให้ศาสตร์ลับชั้นฟ้าบางชนิดยังทำไม่ได้เลยจิตใจของสองคนปั่นป่วนดังคลื่นทะเลระหว่างระดับเทพยุทธแต่ละช่วงมีระยะห่างอันไพศาลแต่เซียวเหยียนกลับสร้างความก้าวข้ามจากระยะต้นถึงระยะปลายได้ในพริบตาศาสตร์ลับที่ร้ายกาจปานนี้นับว่าหาได้ยากยิ่ง ฮ่าฮ่าฮ่าวันนี้ข้าขอทดลองสักคาสองเทพยุทธประสานกำลังอานุภาพจะบรรลุถึงขอบเขตใด รู้สึกถึงพลังงานอันโอฬารพันลึกที่แม้แต่ฟ้าดินยังถูกยึดกุมไว้ในมือได้เซียวเหยียนแหงนหน้าหัวเราะดังสนั่นเสียงนั้นประหนึ่งฟ้าผ่าครั่นครืนทั่วนภาผืนนี้บางคนฝีมืออ่อนด้อยลำพังแค่ฟังเสียงหัวเราะนี้ก็ต้องเลือดลมระส่ำระสายฝีเท้าถะถอยไม่รู้ตัวและนี่ยังเป็นสถานการณ์ในขณะที่เซียวเหยียนยังไม่ทันลงมือด้วยซ้ำหากเขามีจิตคิดฆ่าร้างแค่เปล่งเสียงหัวเราะคำหนึ่งก็สะเทือนผู้แก่งกล้าระดับปรมาจารย์ยุทธบางคนจนเส้นลมปราณแหลกสะบั้นได้พระอานุภาพนี้มีเพียงระดับเทพยุทธที่ถึงพร้อมหนึ่งเสียงหัวเราะบทขยี้จิตวิญญาณระเริงตนผู้สูงใหญ่ผู้อาวุโสใหญ่แค่นหัวเราะสองมือกลายเป็นสีดำสนิทกลิ่นสาบรุนแรงโชยกรุ่นพิษร้ายที่เจือปนในนั้นต่อให้กึ่งเทพยุทธสัมผัสเข้าก็ต้องพบจุดจบน่าสังเวชคลื่นคลื่นคลื่นเผชิญท่าโจมตีโจมตีประสานกำลังของผู้โสใหญ่และเยาเซี่ยวเทียนเซียวเหยียนกลับมิได้ระย่อท้อสองมือกวัดแกว่งแรงลมสุดสะพรึงประหนึ่งมรสุมก่อตัวใต้ฝ่ามือเซียวเหยียนตัดสินใจแข็งชนแข็งอย่างอุกอาจสองมือปะทะสี่ฝ่ามือทุกการกระทบกระทั่งห้วงอากาศตรงนั้นย่อยยับในพริบตาคลื่นกระแทกที่แผ่กระจายออกสะเทือนยอดเขาในรัศมีร้อยลี้เว้าแหว่งเป็นแอ่งลึกกระทั่งผืนดินยังปรากฏหลุมโพรงเป็นหย่อมๆพลังทลายล้างจากการประชันฝีมือของผู้แก่งกล้าระดับเทพยุทธถึงกับสยองขวัญปานนี้และเห็นการสัปยุทธที่ดุเดือดสุดขั้วบนฟ้าบรรดาผู้อาวุโสของเผ่านาคีใต้พิภพและคนอื่นๆต่างถอยหนีอลหม่าน ต้องออกโรงหรือไม่ดูจากสถานการณ์มนุษย์ยักษ์สีทองนั่นร้ายกาจไม่เบาแม้แต่ผู้อาวุโสใหญ่กับท่านประมุขเซียวเทียนประสานกำลังยังไม่อาจเปรียบเหนือฝ่ายตรงข้ามได้เลย ไม่ต้องรีบคนผู้นั้นเหมือนอยากจะช่วยประมุขเยาหมิงหลายปีที่ผ่านมาเยาเซียวเทียนแทบจะครองอำนาจเบ็ดเสร็จในเผ่าเขาเผด็จการเกินไปเทียบกับประมุขเยาหมิงไม่ได้เลยหากทำให้ประมุขเยาหมิงขึ้นสู่ตำแหน่งประมุขเผ่าอีกครั้งไม่แน่อาจส่งผลดีต่อพวกเรามากกว่าแต่เยาเซียวเทียนชุบเลี้ยงคนสนิทไว้ไม่น้อยอย่างเช่นเจ้าพวกนั้นที่จะเตรียมลอบทำร้ายประมุขเยาหมิง สกัดพวกมันไว้ผู้อาวุโสที่ค่อนข้างแก่งอมหลายคนจับกลุ่มซุบซิบอึดใจถัดมาสายตาแต่ละคู่พลันหันขวับไปทางคนกลุ่มหนึ่งที่อ่อนวัยกว่ายามนั้นปราณยุทธในกายแผ่พุ่งทันควันห้วงวูบวาบไม่กี่คราก็ฮือโหมไปขัดขวางกลุ่มคนที่กำลังตั้งท่าจะเคลื่อนไหว ผู้อาวุโสหมิงคิดจะทำอะไรประมุขเผ่ามีภัยพวกท่านก็ไม่ช่วยและไปแล้วกลับมาขวางทางพวกเราหรือมีจิตคิดไม่ซื่องั้นเหรอฮึชนชั้นผู้น้อยฝูงหนึ่งยังกล้ามาเอะอะเสียงดังเบื้องหน้าเราผู้เฒ่าจับตัวมันไว้ให้หมด ดัชนีหวงเฉวียนกงเล็บทมิฬคร่าวิญญาณนิ้วพลังขนาดใหญ่พุ่งพรวดจากฟ้าลงมาอีกครั้งชักนำความหนาวเหน็บสุดขั้วกดทับไปทางเซียวเหยียนขณะเดียวกับผู้อาวุโสใหญ่บุกประชิดมาอย่างฉับไวเหนือกรงเล็บถึงก็เอิบอาบด้วยของเหลวเหนียวหนืดสีดำของเหลวหยดล่วงแม้แต่ห้วงอากาศยังถูกกร่อนเป็นความว่างเปล่า ฝ่ามือมหาเทวะเคล็ดตาจักรวาลห้าตรารวมหนึ่งเผชิญท่าโจมตีดุเดือดของสองคนเซียวเหยียนหน้าเครียดผิดวิสัยมือขวาหมุนขวับบ่วงแสงสีดำมหึมาก่อตัวเหนือศีรษะมือซ้ายประกอบท่าดุจสายฟ้าแลบตราฝ่ามือพลังงานห้าดวงขึ้นรูปอย่างรวดเร็วสุดท้ายทับซ้อนกันหลอมผนวกกลายเป็นตาฝ่ามือผลึกใสเท่ากันกับฝ่ามือมหาเทวะ เคล็ดตาจักรวาลห้าตรารวมหนึ่งวันนี้เป็นครั้งแรกที่เซียวเหยียนผนึกห้าตราเข้าด้วยกันโดยสมบูรณ์อานุภาพนั้นไม่น้อยหน้าตาฝ่ามือมหาเทวะแต่ประการใดเปรี้ยงเปรี้ยงข้างขวาคือฝ่ามือมหาเทวะข้างซ้ายคือห้าตรารวมเป็นหนึ่งจู่โจมออกพร้อมผลักปะทะกับนิ้วพลังงานขนาดมหึมาและกรงเล็บทมิฬของผู้โสใหญ่เต็มแรง พริบตาที่พุ่งชนพสุธาอากาศเงียบสนิทตามด้วยสลาตันพลังงานก่อตัวมหาศาลห้วงอากาศในรัศมีหมื่นฟุตวินาศสันตโรยอดเขาโดยรอบทั้งหมดแหลกลานเป็นผุยผงตึงตึงตึงกลางนภาอากาศมนุษย์ยักษ์สีทองร่างจำแลงของเซียวเหยียนเซถอยหลายก้าวติดส่วนเยาเซียวเทียนและผู้อาวุโสใหญ่ก็ถูกสะเทือนจนกระเด็นออกไปพร้อมกับอาการปั่นป่วนของเลือดลมในกายทั้งคู่มองดูเซียวเหยียนด้วยสีหน้าตกประหม่าพวกเขาไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเซียวเหยียนถึงกับอาศัยพลังฝีมือระดับเทพยุทธหนึ่งดาวระยะต้นท้าชนกับพวกเขาสองคนโดยไม่ตกเป็นรองน่าตายนักเจ้าเยาหมิงมันไปเสาะหามือดีที่เก่งฉกาจเช่นนี้มาจากไหนกัน เหยาเซียวเทียนสีหน้าเครียดจัดเริ่มรู้สึกว้าวุ่นในใจพลังฝีมืออันกล้าแข็งของเซียวเหยียนทำให้เขารู้สึกปวดขมับเรื่องวันนี้ท่าทางจะแก้ไม่ง่ายอย่างที่คิดแล้วผู้อาวุโสหมิงเจ้าตัวบัดซบกล้าดีอย่างไรถึงกับลงมือคนในเผ่าเหยาเซียวเทียนกรอกตาไปทางผู้อาวุโสหมิงที่หือโหมมายับยั้งกลุ่มคนสนิทของตนพลันด่ากราดด้วยความฉุนเฉียวประมุขเซียวเทียนเรื่องนี้ยังไม่กระจ่างไหนเลยจับตัวประมุขเหยาหมิงได้ผู้อาวุโสหมิงตะโกนเสียงดังบัดซบ เหยาเซียวเทียนโกรธจัดลงตัวสั่นเขานึกไม่ถึงเด็ดขาดตาแก่พวกนี้จะพึ่งพาไม่ได้นอกจากไม่ช่วยยังกลายเป็นศิลาขวางเท้าของเขาอีกผู้อาวุโสใหญ่ตอนนี้ทำอย่างไรดีเหยาเซียวเทียนหันไปถามผู้อาวุโสใหญ่ตอนนั้นข้าเคยบอกแล้วว่าอย่าเก็บพวกตาแก่กลุ่มนี้เอาไว้เจ้ากลับไม่เชื่อแล้วเป็นอย่างไรล่ะโดนเสือที่เลี้ยงไว้แหวงกัดจนได้ผู้อาวุโสใหญ่ตวาดกลับเขาก็ทราบตอนนี้พูดไปก็ไม่มีประโยชน์ยามนั้นได้แต่กัดฟันกล่าวว่าข้าสกัดเจ้าเด็กนี่เองเจ้าหาจังหวะกำจัดเย่าหมิงขอเพียงมันตายพวกตาแก่นี่ก็ไม่กล้าทำอะไรอีก พอฟังเหยาเซี่ยวเทียนไม่ทันผงกศีรษะพลันมีเสียงหัวเราะดังขึ้นไม่ต้องหาจังหวะแล้วเข้ามาตอนนี้เลยเยาหมิงที่อยู่ตัดจากเซียวเหยียนไปทางด้านหลังยามนี้อาภรณ์ปลิวสะบัดแววตาคมวาวดุจใบดาบจ้องมองเยาเซี่ยวเทียนและผู้โสใหญ่เขาไม่ได้หลบซ่อนตัวอีกแล้วแต่เยื้องย่างออกมาช้าๆและคอยหลังการก้าวเท้าของเขากลิ่นอายสุดสะพรึงแก่งกล้าวกว่าใครทั้งหมดในที่นี้แผ่พุ่งออกมาอย่างขี้ฟ้าคลุมดิน เทพยุทธสองดาวงั้นเหรอรู้สึกถึงระดับความแข็งแกร่งของกลิ่นอายนี้เหยาเซียวเทียนและผู้อาวุโสใหญ่สีหน้าซีดเผือกพวกเขาไม่เคยคาดคิดเหยาหมิงถูกจองจำอย่างยาวนานปานนี้พลังฝีมือไม่ลดกลับเพิ่มทะลุพรวดเดียวจากกึ่งเทพยุทธในตอนนั้นขึ้นสู่ระดับเทพยุทธสองดาว สมกับเป็นประมุขเหยาหมิงพรสวรรค์สูงล้ำกว่าเหยาเซี่ยวเทียนไม่รู้เท่าไหร่พวกผู้โสหมิงเผยสีหน้าเพิ่มปิติสุดแสนฐานะที่เป็นสัตว์อสูรความรุดหน้าของการฝึกยากจะเทียบเทียมมนุษย์แต่พวกเขากลับมีอายุขัยที่ยืนยาวยิ่งกว่าในโลกสัตว์อสูรใช้เวลาหลายร้อยปีทะลุจากกึ่งเทพยุทธถึงเทพยุทธสองดาวจัดว่าเร็วมากแล้ว สหายน้อยเซียวเหยียนบุญคุณใหญ่หลวงเหยาหมิงสลักลึกฝังใจรอให้กำจัดเจ้าสารเลวนี้ได้ก่อนภายหน้าแม้แต่เผ่านาคีใต้พิภพกาข้าก็ยินดีแบ่งสรรปันส่วนกับเจ้าเหยาหมิงเคลื่อนสายตามาที่เซียวเหยียนจู่ๆกลับก้มตัวคำนับคราหนึ่งช้าๆในน้ำเสียงหนักแน่นแฝงความตื้นตันเต็มเปี่ยม หากไม่ใช่เซียวเหยียนมอบอิสระให้หากไม่ใช่เซียวเหยียนมอบโอสถให้หากไม่ใช่เซียวเหยียนมอบเวลาฟื้นฟูให้วาระสุดท้ายของเขาในวันนี้ก็คืออำลาโลกนี้ไปด้วยความคับแค้นลันทด พลังฝีมือฟื้นฟูได้กี่ส่วนแล้วล่ะเซียวเหยียนยิ้มถามหกส่วนแต่จากการเยาเซียวเทียนเหลือเฟือเยาหมิงหัวเราะเสียงดังเช่นนั้นผู้อาวุโสใหญ่มอบให้ข้านี่บัญชีระหว่างเราอีกเดี๋ยวค่อยมาคิดคำนวณเซียวเหยียนกล่าวยิ้มยิ้มอืมเยาหมิงผงกศีรษะไม่มีพร่ำเพรื่ออีกหมุนตัวขวับสายตาจับนิ่งบนร่างเยาเซี่ยวเทียนที่บัดนี้หน้าซีดสลดจากนั้นย่างสามขุมกลางอากาศไปหาอย่างใจเย็น น้องชายที่แสนดีของข้าวันนี้ข้าจะเอาความทุกข์ทนหลายร้อยปีที่เจ้ากำนันให้ส่งคืนเกล้ากลับไปโดยไม่มีตกหล่นห่วงวูบว่าไม่กี่คราเหยาหมิงก็โผล่ขึ้นเบื้องหน้าเหยาเซี่ยวเทียนความดุร้ายเหี้ยมเกรียมค่อยๆฉายจับใบหน้าขณะเหยาหมิงลงมือเซียวเหยียนปราดล่างถึงเบื้องหน้าอาวุโสใหญ่ในวาบเดียวส่งยิ้มบางๆให้อีกฝ่ายแต่ภายใต้รอยยิ้มนี้ผู้อาวุโสใหญ่กลับขนลุกซู่เขาทราบวันนี้พวกเขาจบสิ้นแล้วพัว กลางนภาอากาศหนึ่งหมัดของเซียวเหยียนพุ่งชน พุ่งชนลมฝ่ามือที่อบอวลด้วยไอดำของผู้อาวุโสใหญ่เปลวเพลิงร้อนระอุลุกพรึบเผาลมไอพิษร้ายแรงนั้นกระแทกอันหนักหน่วงผลักไสผู้อาวุโสใหญ่กระเด็นเป็นหลายก้าวเลือดลมในกายตีกลับพลังแห่งไฟพิเศษของเซียวเหยียนสร้างความอึดอัดแก่เขาพอสมควร ผู้อาวุโสใหญ่ข้าว่าท่านยอมจำนนแต่โดยดีเถอะท่านเอาชนะข้าไม่ได้แน่เหยาเซียวเทียนนั่นก็จะต้านทานได้ไม่เกินสิบกระบวนท่าถึงตอนนั้นเหยาหมิงมาสมทบเกรงว่าฉากจบของท่านอาจไม่ประเสริฐนักเซียวเหยียนในร่างมนุษย์ยักษ์สีทองก้มมองผู้อาวุโสใหญ่ที่อยู่ไม่ไกลพลางยิ้มกล่าวพอฟังผู้อาวุโสใหญ่หนังหน้ากระตุกทีรีบไปมองวงต่อสู้ของเหยาเซียวเทียนแวบหนึ่งพลันใจหายวาบเวลานี้เหยาเซียวเทียนถูกต้อนจนแทบหมดปัญญาตอบโต้แล้วสภาพทุลักทุเลนั้นบ่งชัดว่ายืนหยัดได้อีกไม่นาน บัดซบความพยายามในหลายปีนี้หมดสิ้นไม่มีเหลือในใจผู้อาวุโสใหญ่อัดแน่นด้วยความข้างแค้นและขุ่นเคืองเดิมทีเข้าใจว่าพวกเขายึดครองอำนาจในเผ่านาคีใต้พิภพได้เบ็ดเสร็จแล้วแต่ความเป็นจริงโหดร้ายกลับบอกพวกเขาว่าการยึดครองนี้เป็นเพียงภาพลวงตาเมื่อใดประสบวิกฤตการยึดครองนี้ก็ว่าการยึดครองที่ว่านี้จะเปลี่ยนเป็นเรื่องขำขันเรื่องหนึ่ง น้องชายคนดีของข้าเวลาผ่านไปหลายปีเจ้ากลับรุดหน้าได้เพียงเท่านี้น่าผิดหวังจริงๆขณะผู้อาวุโสใหญ่จมปลักอยู่ในภวังค์ความคิดอย่างเจ็บใจมีเสียงหัวเราะเลือดเย็นดังขึ้นไม่ไกลตามด้วยเสียงจู่โจมอันกึกก้องสถานฟ้าและปิดท้ายด้วยเสียงโหยหวนของเยาเซี่ยวเทียนแพ้แล้วงั้นเหรอได้ยินเสียงโหยหวนนั้นผู้อาวุโสใหญ่ใจเต้นระส่ำรีบหันหน้ากลับไปดูกลับเห็นเยาเซี่ยวเทียนนอนแน่นิ่งเหมือนยอดเขาลูกหนึ่งไม่ทราบชะตากรรมและยอดเขาที่สูงระฟ้าลูกนั้นก็พังทลายไปครึ่งแถบการประมือของผู้แก่งกล้าระดับเทพยุทธแค่ยกมือยกเท้าภูเขาลูกหนึ่งก็แทบจะป่นปี้ไม่มีชิ้นดีเปรี้ยงเยาหมิงยกเท้ากระทืบลงไปบนล่างเยาเซี่ยวเทียนเต็มแรงคลื่นพลังอันน่ากลัวสาดกระจายจากใต้ฝ่าเท้าบดขยี้หินยักษ์แถวนั้นเป็นผงคลีส่วนเยาเซี่ยวเทียนกระอักเลือดคำหนึ่งในน้ำเลือดยังมีชิ้นส่วนอวัยวะที่แหลกเหลวเจือปนออกมาแลเห็นฉากนี้ชนเผ่านาคีใต้พิภพในนั้นถึงกับหนังตากระตุกพลังต่อสู้ของสองคนนี้จะหฤโหดเกินไปแล้วเยาเซี่ยวเทียนเนื้อตัวสะบักสะบอมแต่เยาหมิงก็โชกเลือดไม่แพ้กันบนล่างมีแผลฉกรรจ์เกลื่อนกลนเสื้อสดๆไหลรินจากศีรษะลงมาทำให้ใบหน้าแลดูดุร้ายยิ่งน่ากลัวระหว่างโรมรันกับเยาเซี่ยวเทียนเยาหมิงถ่องแท้ถึงคำว่าสู้ยิบตาอย่างลึกซึ้งไม่เช่นนั้นไหนเลยจะสยบเทพยุทธหนึ่งดาวคนหนึ่งอย่างรวบรัดตัดตอนได้ ดูท่าเยาหมิงจะแค้นเยาเซี่ยวเทียนถึงขั้นไม่อาจร่วมโลกลงมือโหดเหี้ยมจริงๆเห็นสภาพเลือดอาบของเยาหมิงและเยาเซี่ยวเทียนเซียวเหยียนอดอึ้งไม่ได้นี่ต่างหากที่เรียกว่าสู้สุดใจขาดดิ้นพี่ใหญ่พี่ใหญ่เว้นชีวิตข้าเถอะปีนั้นข้าถูกผู้อาวุโสใหญ่ยุแยงถึงได้กระทำเรื่องเลวทรามเช่นนั้นน่ะ ถูกเยาหมิงเหยียบบนอกเยาเซี่ยวเทียนเผยสีหน้าหวาดผวาในที่สุดกรีดร้องเสียงแหลม ตอนนี้ค่อยรู้ว่าข้าคือพี่ชายของเจ้างั้นเหรอความทุกข์ที่ข้าได้รับหลายร้อยปีเป็นน้องชายอย่างเจ้ากำนันให้ทั้งสิ้นเยาหมิงกล่าวด้วยน้ำเสียงเลือดเย็นเขานั่งยองๆลงไปยกมือลูบไล้ศีรษะของเยาเซี่ยวเทียนใบหน้าอาบเลือดนั้นพลันปรากฏความอ่อนโยนขึ้น ตอนนั้นข้าดีต่อเจ้าปานใดถ้าเจ้าไม่ทรยศข้าตำแหน่งประมุขเผ่าช้าเร็วก็ต้องเป็นของเจ้า ตั้งแต่เล็กจนโตไม่ว่าสิ่งใดล้วนเป็นเจ้าได้เสพสุขก่อนเสมอจะให้ข้าตายเจ้าก็อย่าหมายเป็นสุขรู้สึกถึงพลังสัมผัสอ่อนๆโยนของเยาหมิงเยาเซี่ยวเทียนกลับเนื้อตัวสั่นเทาเขารู้สึกได้ถึงจิตสังหารในใจเยาหมิงยามนั้นแววตาวาวโรจน์ทว่าขณะจะเตรียมโคจรปราณยุทธย้อนสอนเพื่อระเบิดตัวเองในตาเยาหมิงกลับฉายแววอำมหิตขึ้นฝ่ามือประหนึ่งมีดดาบอันคมกริบเสียบเข้ากระโหลกศีรษะเยาเซี่ยวเทียนอย่างทารุณน้ำเลือดปนเนื้อสมองฉีดพุ่งในพริบตา โผล่ เสียบฝ่ามือทะลุศีรษะเยาเซี่ยวเทียนเยาหมิงสีหน้าเรียบเฉยขณะนั้นค่อยๆดึงมือกลับมากลางอุ้งมือรูปกลมดำ กลางอุ้งมือมีรูปกลมสีดำขนาดเท่ากำปั้นหนึ่งเมตรเคลือบผิวของรูปกลมวาววับภายในนั้นมีไอดำหมุนวนก่อนผนึกเป็นใบหน้ากรีดร้องโหยหวนของคนผู้หนึ่งรูปลักษณ์นั้นปรากฏว่าเป็นเยาเซี่ยวเทียนคนของเผ่านาคีใต้พิภพทั้งหมดในที่นี้ต่างพุ่งสายตาไปที่ภูเขาลูกนั้นพวกเขาสามารถรู้สึกได้ลมหายใจและการไหลเวียนของโลหิตของเยาเซี่ยวเทียนอันตรธานจากโรคนี้โดยสิ้นเชิง พวกที่ตอนแรกยังสู้อยู่กับกลุ่มผู้อาวุโสสูงวัยต่างหน้าซีดเป็นแถวร่างสั่นเทาไม่กล้ามีความเคลื่อนไหวอีกกำลูกกลมสีดำเม็ดนั้นไว้ในมือประกายโศกสลดวูบผ่านในตาเยาหมิงขณะที่เขาสะแสงปนสะสางปมแขนในใจกลับไม่ได้รู้สึกสาแก่ใจสักเท่าไหร่เรื่องจำพวกพี่น้องฆ่ากันเองนี้เดิมทีก็คือโศกนาฏกรรมที่เศร้าระทดมากที่สุดบนโลกนี้ อึก กลางนภาอากาศผู้อาวุโสใหญ่กลืนน้ำลายช้าๆเขาไม่เคยคาดคิดเยาหมิงจะเลือดเย็นไร้ความปราณีถึงขั้นนี้ไม่มอบทางรอดแก่เยาเซี่ยวเทียนสักนิดกระทั่งแก่นอสูรในร่างเยาเซี่ยวเทียนก็ควักออกมาเห็นได้ชัดว่าไม่มอบโอกาสพลิกฟื้นใดๆกับเยาเซี่ยวเทียนเซี่ยวเหยียนมองดูเยาหมิงยืนนิ่งอยู่ข้างกายเยาเซี่ยวเทียนกลับไม่ได้ส่งเสียงรบกวนเขาเองก็มีพี่น้องฉะนั้นเขาทราบดีหากจะให้เขาลงมือต่อยตีเซียวติ่งหรือเซียวหลี่จิตใจจะระทมขมขื่นปานใดแม้กล่าวว่าเยาเซี่ยวเทียนเป็นฝ่ายทรยศเยาหมิงก่อนแต่อย่างไรในร่างกายก็ไหลเวียนอยู่ด้วยสายโลหิตเดียวกัน ผู้อาวุโสใหญ่ถัดไปก็ถึงคราวเจ้าแล้วเยาหมิงแหงนหน้าระบายลมหายใจยาวเหยียดแขนเสื้อสะบัดวูบเก็บศพของเยาเซี่ยวเทียนไปจากนั้นเงยหน้าขึ้นมองมองดูผู้อาวุโสใหญ่กล่าวเสียงเยียบเย็นเห็นสายตาวาวโรจน์ของเยาหมิงผู้อาวุโสใหญ่สะดุ้งเฮือกเขาตระหนักดีหากตกสู่กำมือเยาหมิงเช่นนั้นจุดจบเขาน่าสังเวชยิ่งกว่าเยาเซี่ยวเทียนหลายเท่า นาคีอสูรมหากัมปนาตผู้อาวุโสใหญ่กว่าตาบนร่างเยาหมิงและเซียวเหยียนอย่างว่องไวพลันกัดฟันกอดสองมือประสานท่าพิสดารชุดหนึ่งแค่พริบตาร่างก็พองขยายผิวหนังเต้งตุบๆลักษณะเหมือนจะมีสิ่งใดทะลวงร่างออกมาแลเห็นฉากนี้เซียวเหยียนมุ่นคิ้ววูบรู้สึกสังหรณ์ใจอย่างไรพิกลพลันถอยเท้าเร็วจี ถึงกับระเบิดตัวเองเหรอเยาหมิงตื่นตระหนกเพราะความใจเด็ดของผู้โสใหญ่เช่นกันเร่งบังคับร่างถอยห่างตูมขณะเซียวเหยียนและเยาหมิงพุ่งถอยร่างผู้โสใหญ่ระเบิดกระจุยเสียงดังสนั่นคลื่นพลังงานอันน่ากลัวซัดทลายเทือกเขาทั้งหมดในรัศมีหมื่นฟุตราบเรียบเป็นหน้ากลองขณะคลื่นปะทุออกงูพลังงานสีดำจำนวนมหาศาลพุ่งกระฉูดกระ กระฉีกรอบทิศทางและหายวับไปทันทีเมื่อสัมผัสกับพื้นดินไม่ใช่ระเบิดตกเองแต่แก่นี่เจ้าเล่ห์นักยอมละทิ้งกายเนื้อและซ่อนแก่นอสูรไว้ในร่างแยกแลเห็นฉากนี้เซียวเหยียนอดแปลกใจไม่ได้ตาแก่นี่เด็ดขาดจริงๆเสียกายเนื้อไปพลังฝีมือก็ต้องลดฮวบใครจะฟื้นฟูถึงช่วงสุดยอดอีกก็ไม่รู้ต้องรออีกปีใดเดือนใดฮึปล่อยมันรอดไปจนได้แรงปะทุค่อยๆส่างซาเยาหมิงปราดถึงข้างกายเซียวเหยียนตวาดสั่งคนในเผ่าเสียงดังสนั่นมีคำสั่งลงไปตรวจค้นให้ทั่วรัศมีหมื่นลี้ต้องลากเจ้าตัวปีศาจเฒ่านั่นออกมาให้ได้รับบัญชาผู้อาวุโสหลายคนประสานเสียงขานรับทันใดเยาหมิงมีอิทธิพลอำนาจในเผ่านาคีใต้พิภพเป็นทุนแม้สาบสูญไปหลายร้อยปีแต่ศักดานุภาพที่ประหัตประหารเยาเซี่ยวเทียนเมื่อคู่กลับเพียงพอสะเทือนขวัญมวลชนทั้งเผ่า ยินดีกับประมุขเยาหมิงคืนสู่ตำแหน่ง พวกเราขอสาบานจะสวามิภักดิ์จนชีวิตจะหาไม่ ผู้อาวุโสรุ่นเก่าจำนวนหนึ่งรีบปรี่เข้ามาแสดงความยินดีกับเยาหมิง รบกวนผู้อาวุโสทุกท่านแล้ว เรื่องในเผ่าก็ให้พวกท่านจัดการแล้วกัน คนที่ไม่ควรเก็บก็ไม่ต้องเก็บไว้ เยาหมิงกล่าวเสียงฉืดชา ใครจะขึ้นครองอำนาจอีกครั้งจำเป็นต้องกวาดล้างคนสนิทของเยาเซี่ยวเทียนให้สิ้น ไม่เช่นนั้นช้าเร็วจะเป็นปัญหา รับบัญชา ผู้อาวุโสเหล่านั้นขานรับอย่างเคารพนอบน้อม เซียวเหยียนเห็นเยาหมิงสั่งการเรื่องราวในเผ่าเป็นชั้นเป็นตอน ต้องพยักหน้าเล็กน้อย คนผู้นี้แม้ถูกกักกันมาอย่างยาวนาน แต่ความห้าวหาญยังดำรง หากวันหน้าพัฒนาได้ดีจะเป็นจอมอหังการคนหนึ่ง ปิ้วขณะเซียวเหยียนปลดร่างอมฤตพวกชายหลินก็ทะยานมาจากเหวลึก สุดท้ายลอยตัวอยู่ข้างๆเขา การต่อสู้เมื่อครู่ พวกนางไม่อาจสอดมือ ด้วยเหตุนี้จึงไม่ได้ปรากฏกาย สหายน้อยเซียวเหยียน ครั้งนี้โชคดีที่เจ้าให้ความช่วยเหลือ หลังสั่งการเรื่องราวทั้งหมดเสร็จสิ้น เยา เยาหมิงหันกลับมาประสานมือคำนับพลางกล่าวด้วยน้ำเสียงจริงใจ เซียวเหยียนยิ้มพลางโบกมือไปมา สหายน้อยเซียวเหยียน บุญคุณยิ่งใหญ่ ไร้สิ่งทดแทน ไม่ว่าอย่างไรข้าก็ต้องตอบแทนบ้าง <laughs> อย่าเพิ่งรีบร้อนปฏิเสธ ข้าคิดว่าสิ่งที่ตอบแทน ข้าคิดว่าสิ่งตอบแทนที่ข้าบอก เจ้าจะต้องสนใจ เยาหมิงนิ่งคิดชั่วครู่พลันหัวเราะกล่าว ฮะ เซียวเหยียนเลิกคิ้ว ไม่ทราบสหายน้อยเซียวเหยียน เคยได้ยินชื่อหวงเฉวียนเย่าเซิงหรือไม่ เซียวเหยียนตะลึงงัน ตามด้วยเผยสีหน้ากระตือรือร้น ใช่ ใช่หวงเสวียนเย่าเซินที่เหยียบเข้าระดับเจ้าจักรวาลยุทธครึ่งเท้า ในยุทธภพบรรพกาลคนนั้นหรือไม่ เอาละครับ เป็นอันจบในบทที่เจ็ดนะครับ โอ้โห ก็มันดีเหมือนกันนะครับ คลิปนี้เรียบร้อยแล้ว ได้พักพวกเพิ่มอีกหนึ่งเผ่านะครับ <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามรับฟังนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกิ๊งๆเพื่อไม่ให้พลาดคลิปถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายครับ